กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA V นะครับในโหมดออฟไลน์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแต่งรถคันนี้นะครับให้เหมือนกับรถของดอมนะครับในหนังซีรีส์ Fast นะครับผมรถคันนี้เนี่ยมันก็เป็นรถที่มีความคล้ายคลึงกับรถของดอมมากที่สุดแล้วนะครับในเกม GTA V ซึ่งคันอื่นมันก็ไม่เหมือนกับในแบบที่เราดูเอาไว้นะครับ คันนี้เนี่ยจึงเป็นคันที่เหมาะที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเหมือนได้สักแค่ไหนนะครับโอเคไปแล้ว จริงๆว่าสอยรั้วไปหนึ่งดอกจริงๆรถของดอมเนี่ยเป็นรุ่น Dodge Charger นะครับหาที่มันใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยครับ
And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เป็นไงครับผม เหมือนรถดอมมากสุดแล้ว นะ <laughs> ครับในภาคที่1แล้วก็4แล้วภาค5นะครับ ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วล่ะนะครับเท่าที่จะหาในเกมนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองรถกันเลยนะครับว่าจะแรงสักแค่ไหนเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย เสียงดุ โคตรดุอ่ะโอ้โห โชว์โห ดูไปที่ โอ้โห โคตรแรงไป
Man, you got off lucky, homie.
ดอมมาแล้ว ดีไป ไม่ใช่ skill <laughs> ผ่านช็อกแคมมะละกามาได้ skill ต้องมาแล้ว บอกเลยว่าเลี้ยวไม่มีพลาดถ้ามี skill <laughs> ดีฟโอ้โหเดี๋ยวหลุด รถแรงว่ะ ชอบเสียงอยู่ ให้ความแบบวินเทจนิดนึงเป็นรถยุคเก่านะครับ โอ้ย เกือบเลี้ยวไม่ได้เอาตรงนี้ไปไม่ได้ขี่ไปเล่นชายหาดหน่อยครับผม เป็นไงล่ะ โคตรเท่บอกเลย ขี่บนฟุตบาท <laughs> ขี่บนทางเดินจักรยานแม่ง มาเลยครับ ถนนดีๆมีไม่ขี่ ขี่ตรงนี้โอ้โหเป็นไงล่ะ ลิกลิกลิกโอ้ยเบรกเบรกเบรก รถโอ้ย ชน ได้อยู่ แต่งเสริมเกาะมาดีครับผม รถคันนี้ ยางกันกระสุนบอกไว้ก่อนเลย นี่ดริฟโชว์ไปหนึ่งทีด้วยเมื่อกี้ โอ้ ไม่เป็นไรดอม เราเชื่อใจนาย มันดริฟดีจริงๆมันดริฟ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปชนรถเขาเฮ้ยจ้า ไม่โดน มาเลยครับจังหวะนี้จังหวะนี้ นี่โอ้โหส่งไปรถดาว <laughs> สาย ไบรอันนายอยู่ไหน <laughs> โอ้โห รถมันแรงจริงๆ รถมันแรง นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหดริฟโชว์เอ้ยฟรีล้อฟรีล้อ บ่นที่อะไรวะ <laughs> โอ้โหเกือบไปชน เกือบชนคนนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องห้ามชนเฮ้ยจะเฮ้ยไม่โดน เลยครับว่าแรงสุดในสาย อุ้ย โอ้เกือบหล่อแล้ว โอ้กระจกแตกเลยว่ะ <laughs> โอ้ถ้าเมื่อกี้รอดได้ที่หล่อแล้วไอ้ มันแรงว่ะแรงว่ะทุกคนแต่กระจกแตกไปแล้ว
Woo, too close.
กระจกแตกไปแล้ว โอ้โอ้ยรถไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมกระจกขออนุญาตไปซ่อมรถ <laughs> ซ่อมรถต่อนิดนึงนะครับโอเคครับซ่อมเสร็จแล้ว ไป เราไปซิ่งกันต่อ burn ล้อโชว์ burn ล้อโชว์ครับ burn ล้อโชว์ไปแรงทีไปเลย bye ครับบอกเลย
Man, you got off lucky, homie.
เป็นไงล่ะรถดอมเชื่อว่ารถนายบินได้ แต่อย่าบินเลยดีกว่า โอ้โหระบบการเลี้ยวขั้นสุดยอด โอ้ยจ้าโอ้ย โอ้โห <laughs> แต่อีกแล้วกระจก นี่โชว์ เขาเรียกว่าดึง โอ้ยโอ้ย ขับไม่ดีเองไม่ได้รถมันไม่ดี <laughs> โอ้เช็ด โอ้โห โอ้ยโอ้โหคน ขอโทษ sorry sorry <laughs> ไปแล้วชนแล้วหนี ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เย้ยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ รถ ของดอมนะครับได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่รู้จะลงคลิปเล่นเกมอะไรดีนะครับ ช่วงนี้มันช่วงปิดเทอมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีครับก็เลยอ่ะมีเกม GTA V อยู่อ่ะก็ลองลงดูนะครับเผื่อจะมี ใครสนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย